สวัสดีครับ เอฟ ซี นักสะสมคนชอบเหรียญ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ พบกันในคลิปนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญพศหายาก พศผลิตน้อยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ช่องของเรา ถึงจะเป็นช่องเล็กๆ แต่ก็สามารถนำความรู้เกี่ยวกับเหรียญมาให้ เอฟ ซี นักสะสมคนชอบเหรียญได้รับข้อมูลข่าวสารในวงการเหรียญเกี่ยวกับกระแสราคาการซื้อขายนะครับ เกี่ยวกับเหรียญแปลกเกี่ยวกับเหรียญผลิตน้อย มาให้ข้อมูล เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมทางช่องของเราก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอมเมนต์ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ก็ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ทุกคนสองเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่หายาก เป็นเหรียญผลิตน้อย เป็นเหรียญรุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่เก้า เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวนการผลิตก็อยู่ที่หลักล้าน ล้านกว่าๆก็ถือว่าผลิตน้อย กำลังมีความนิยม หลายๆคนก็ซื้อไปสะสม เก็บสะสม เพื่อรออนาคตในข้างหน้า แต่ทางช่องสมาคมชาแนลของเรา สองเหรียญนี้ ปีพศนี้ เก็บนะครับ ยังไม่ขาย เก็บเพื่อที่จะรอกระแส นักลงทุนชาวญี่ปุ่น เพราะว่านักลงทุนชาวญี่ปุ่นประกาศรับซื้อเหรียญราคาแพง ในอนาคตต่อไปไม่จะใครจะรู้ เหรียญนี้อาจจะอยู่ในหนึ่งจำนวนที่ทางช่องนักลงทุนชาวญี่ปุ่นประกาศรับซื้อก็ได้ ในอนาคตต่อไป ฉะนั้น ช่องสมาคม ชาแนล ก็ จะเก็บไว้ก่อน เก็บไว้เรื่อยๆนะครับ ได้หลายๆเหรียญ นะครับ เผื่อบางที นักลงทุนชาวญี่ปุ่น ประกาศรับซื้อ นะครับ เหรียญละ หลักหมื่นหลักแสน นะครับ เราก็จะได้ ขายเลยทันที ก็ฝากนะครับ นักลงทุน ชาวญี่ปุ่น ผมได้ติดตามทางช่อง และได้รับ กระแสพอสมควรเกี่ยวกับการประกาศรับซื้อเหรียญของนักลงทุนชาวญี่ปุ่นท่านนี้ เพราะว่าท่านซื้อเหรียญราคาแพง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญแบบไหนก็แล้วแต่ ผมก็จะเลือกเก็บ เผื่อบางทีอาจจะถูกใจ นักลงทุนชาวญี่ปุ่นบ้าง เป็นแฟน เอฟ ซี คนชอบเหรียญนักสะสมคนชอบเหรียญ ก็มาลุ้น ไปด้วยกันกับช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ว่า เหรียญที่ทางช่องสมาคม ชาแนล เก็บ จะมีโอกาสได้ขายให้กับนักลงทุนชาวญี่ปุ่นไหม นะครับ ถ้ามีโอกาสได้ขายขายเมื่อไหร่ ก็จะมารีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับรู้กันว่านักลงทุนท่านนี้ ซื้อจริง หรือซื้อไม่จริง ก็เราก็จะได้มา ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ทางช่องของเราได้ นำข้อมูลเหรียญ เหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ มาให้ข้อมูล เอฟ ซี เกี่ยวกับราคาซื้อขายเกี่ยวกับการผลิต นะครับ เหรียญนี้ อยู่ในความนิยมของนักสะสมทั่วไป นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ